สวัสดีครับผมนายธนชัยใจแก้ว และทีมผู้ร่วมอุดมการณ์ มาแจ้งจดต่อนายทะเบียนหรือกกตโดยการรวมตัวผู้มีคุณวุฒิทุกท่าน
สวัสดีครับผมพงษ์วิสิทธิ์ศรีบุญไทย วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง กับคณะผู้ร่วมอุดมการณ์ที่จะมาจดแจ้งตั้งพรรคใหม่ ครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมอุดมการณ์
สวัสดีครับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่แปดวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกับผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับมาเตรียมการจดจัดตั้งพรรคการเมืองวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดีกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองนั้น ให้บุคคลที่มีอุดมการณ์เดียวกันรวมกันจดจัดตั้งพรรคการเมือง การแก้ปัญหาของประเทศชาตินั้นนะครับส่วนนโยบายของพรรคนั้นชื่อของพรรคเรารอทางกกตพิจารณาอยู่ แต่นโยบายโดยคร่าวๆของทางการเมืองแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งน้ำเรื่องที่ดิน เรื่องสินค้าพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำปัญหาพี่น้องชาวประมงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้นี่ครับการค้าการลงทุน ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับที่พรรคเราเห็นความสำคัญคือการท่องเที่ยวครับการท่องเที่ยวนั้นเป็นหนึ่งเป็นพระเอกเลยทีเดียวครับนำรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างมากทีเดียวแต่ปัญหาการบริหารการจัดการนั้นเราอยากให้การท่องเที่ยวลงไปสู่ชนบทได้ด้วยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในนามของพรรคการเมืองซึ่งขณะนี้ชื่อพรรคอยู่ระหว่างพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่แนวทางของพรรคการเมืองนั้นเราจะสร้างพรรคการเมืองเราให้เป็นสถาบันทางการเมืองและเป็นพรรคการเมืองของประชาชนโดยเชิญชวนประชาชนมาร่วมร่วมกันกับพวกเราขอบคุณครับ